สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี <coughs> วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับนี่เพื่อนๆทุกคน มาเหมือนเดิมแหละ มาทุกวัน มาระเบิดระเบ้อ ไปกวาดใบก้ามปูมาแล้ว วันนี้ได้มา5กระสอบ โอ้โห ใบมันร่วงดีจังเลย โอ้โหล้วนๆวันนี้ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้หรอกจ้ะ แบบเรื่องเลย <laughs> เรื่องยังทอง ไม่ได้ดำเลยใบก้ามปูเนาะ เดี๋ยวว่างๆป้าอ้อยจะไอ้นี่ถ้าพรุ่งนี้ว่าง หรือยังไงเดี๋ยวจะ พลิกกองแล้วล่ะพลิกกองปุ้ยมากอีกรอบนึงแล้วก็จะเปิดให้ดูใหม่เนาะ จะได้เห็นว่ามันเป็นแบบไหนความแตกต่างมาก มากได้สัก1 เดือนเนี่ย มันก็ไม่ได้เปื่อยมากมายหรอกจ้ะพี่ป้านะทางไร่เพื่อนๆแต่เราก็ยังดีที่ได้มากเลยจ้ะอย่างน้อยก็ยังดี ถ้าให้ดีจริงอ่ะมันต้องมากถึงกับ3 เดือนไปนู้นแหละให้มันเป็นดินเป็นอะไรไปนู้นแหละ แต่เราก็จะใช้อะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวป้าอ้อยจะต้องปลูกแล้วล่ะปลูกเริ่มปลูกปล่อยที่ปลูกขึ้นมาบ้างที่ว่าขาย70 70 2 วันนี้ <laughs> หมดแล้ว พอป้าอ้อยใส่กระถางละ2 ต้น ก็ทำแบบบ้านๆง่ายๆนั่นแหละจ้ะ ทำแบบเรื่อยๆตอนนี้เราก็เอามา หมัก ยังไม่ได้ไปเอาขี้วัว วันนี้ก็คือวันนี้ป้าอ้อยไม่ได้ไปเอาหรอกเพราะป้าอ้อยต้องแพ็คของใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเอาอีกก็เอาเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆช่วงที่ไม่มีบอนขายก็จะไปเอาใบก้ามปูนี่แหละเอามาหมักบ้าง เย็บกระเป๋าขายตลาดนัดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แหละชีวิตเรื่อยๆทำไป อย่าได้หยุดนะนะจ๊ะหยุดไม่ได้รายจ่ายเราเยอะ <laughs> ตัวคนเดียวก็รายจ่ายเยอะ โอ้ยเหนื่อยมาวันนี้ก็มาขายบอนซี่ต่อ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันบอนซี่เท่าเดิมนี่แหละวันละ3 ถาด3 ถาดเหมือนเดิม3 ถาดใครได้2 ถาดใครได้1 ถาดก็ดีใจจ้ะดีกว่าอยู่เฉยๆมาเรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งพันดาวเนาะเราเคยขายกันอยู่ที่100 120อะไรวันนี้เราไม่ขาย เราเคยขายที่120เราขาย100 บาทจากพันดาวนี่ป้ายมันมีอยู่120อ้อยข้อที่100 บาทพันดาวนี่100 บาท พันดาวก็บอนเก้านะ พอแก้แล้วเขาจะสวยกว่านี้นะจ๊ะพันดาวนะ ต้นนี้เล็บมังกร เล็บมังกรอันนี้หัวใหญ่นะเป็นบอนยุบและโพนะจ๊ะ100 บาทจ้ะเล็บมังกรโอ้ใบทิม นี่100 บาทเล็บมังกร เป็นบอนใบยาวบอนด่างอันนี้มันยุบแล้วโพแล้วบอนมันมีหัวแล้วจ้ะ ต่อไปอันนี้หม้อจินดา หม้อจินดานี้ตระกูลหม้อนี้ก็100 บาทเห็นไหม บอกแล้วพอแก้เลยจะกัดเดี๋ยวพอแก้ไปอีกจะกัดซี่ชมพูกว่านี้อีกนะจ๊ะบอกแล้ว หม้อจินดาเนี่ยมันจะเป็นซี่ชมพูพอซี่ชมพูเสร็จแล้วจนครบทุกใบแล้วไส้ซ้วยเราว่าซ้วยแล้วนะกัดอีกนะจ๊ะเป็นซี่ข้าวอมชมพู คล้ายๆหนุมานหักดาบนะเขาจะกัดเป็นซี่นั้นเลย อ้าวอีต้นนี้ก็คือนาลาย ไม่ใช่เรือนพระนารายณ์นี่100 บาทเรือนพระนารายณ์สูงปี๊ด นี่100 บาท ไม้แบบนี้คือไม้มีหัวนะจ๊ะพอกัดซี่แล้วไม่ใช่ไม้ผ้านะ ไม้มีหัวทั้งหมดนะจ๊ะ อันนี้ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิเศรษฐีสุพรรณ100 บาทจ้ะ100 บาทเศรษฐีสุพรรณก็เป็นบอน ที่เข้านิยมอะไรนะ อะไรอะคนจีนต่างประเทศน่ะ เข้ากวานซื้อหมดเลยเนาะที่ผ่านมาเศรษฐีสุพรรณ มีคนมาท่ามซื้อของป้าอ้อยด้วยยกเลยป้าอ้อยไม่ได้ค่ายหรอกค่อยๆค่ายมาทีละน้อยละน้อยนี่แหละจ้ะ ผ้าไว้แล้วแล้วกำลังโพ่ยายก็เริ่มย้ายแล้ว ใส่กระถางบ้างแล้วก็มีเศรษฐีสุพรรณอันนี้เบญจกายหน้าแดงนะจ๊ะหน้าแดงนี่ก็ จะหายากกว่าหน้าเขี้ยวใกล้เนี่ยนะตั้งนานมาไม่ขั้นอ่ะพอทำคลิปมันขั้นจ้ะ มันยากออก YouTube เนาะ100 บาทจ้ะเบญจกายหน้าแดง100 บาท ต่อไป อันนี้พระลักษณ์บอนโบราณเลยพระลักษณ์ พระรามป้าอ้อยค่ายเยอะพระลักษณ์ไม่ค่อยมีนี่คือพระลักษณ์100 บาทไม้มีหัวนะจ๊ะไม้มีหัว พระลักษณ์นะ ต่อไป อันนี้เมืองใหม่ เมืองใหม่ นี่100 บาท สวยนะจ๊ะนี่บอนใบกลมแต่มันไม่แดงอ่ะมันเคี้ยว <laughs> โอ้แต่ซี่แบบ จัดจ้านในย่านนี้ซี่จุดมันก็น่ารัก ต่อไปชินนะบัญชร ชินนะบัญชรก็100 บาทจ้ะนี่100 บาทสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ไม้มีหัวนะจ๊ะ ไม้70 บาทก็จะไม่มีหัวเพราะเป็นไม้ผ้าไม้100 บาทขึ้นไปก็คือไม้มีหัวบางต้นก็คือไม้ยุบ อันนี้ลูกไม้จะรุดจอง มีคนจองแล้วก็ไม่รับไม่ติดต่อกลับมาเนาะ นี่ ลูกไม้มีหู้แล้ววันนั้นนะมีคนจะเอาด้วยนะเพราะตอนนี้เข้าจองไว้ป้าอ้อยก็เลย ไม่ได้ค่ายก็เลยพาดไปเลยวันนั้นใครที่จะเอานี่อ่ะ อันนี้วันนั้นค่าย130วันนี้ป้าอ้อยค่าย100เลย นี่นะจ๊ะเลยพาดไปเลยเนาะ100 บาท จองไม่ว่าเราจะจองแล้วเนี่ยแหละ จองแล้วไม่โอนแล้วก็ไม่เอา <laughs> ป้าอ้อยก็ ไม่มีกระบอกเนาะแต่จองไว้อย่างงี้ป้าอ้อยก็นี่แหละ อันนี้ปักซ่าพนาวัน100 บาทจ้ะอันนี้บอนเก้านะจ๊ะปักซ่าพนาวันเนี่ย บอนเก้าไม่ค่อยมีแล้วนะเป็นบอนกาบ ต่อไป อันนี้มัคควานมัคควานนี่ก็หมายมีหัวนะจ๊ะอันนี้เอา80 บาทมัคควานเนี่ย นี่80 บาท ไม่ใช่100นะ <coughs> ต่อไป อันนี้ สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีนี่จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายเสื้อของป้าอ้อยมันจะไม่ชัด ในกล้องชัดไหมอันนี้ชัดมันจะป้ายสีชมพูนี่คนละฝั่งแบบนี้เนาะแทงรอดไหมมาแล้วนะจ๊ะเนี่ยมันจะป้ายจะด่างแบบนี้ นี่สาวนครชัยศรี80 บาท อึบ ต่อไป อันนี้หลวงปู่ชิน สวยๆแบบนี้เลยปู่ชิว ปู่ชิว100 บาทจ้ะ ปู่ชิว100 บาท ต้นนี้เท้าไก่ซ่อน เท้าไก่ซ่อนมีซ่องต้นออกลูกมาเลยนี่ไก่ซ่อนจะเป็นซี่แบบนี้นะจ๊ะ ไก่ซ่อนหรือไอ้นี่วะองคตหรือเปล่าเนี่ย ป้อยว่ามันเป็นองคตนะอันเนี้ย มีซ่องต้น มีลูก แล้วมีแม่อันนี้ ยายนะจะเขียนผิดลายมือยาย ป้าอ้อยอันนี้องคตจะไม่ใช่ไก่ซ่อนหรอก เพราะไก่ซ่อนมันต้องออกแดง อันนี้องคต องคตนี่เอา80 บาท เพราะว่ามันฉินผ้าป้าอ้อยไง ผ้าจะโตแล้วมีซ่องต้น เริ่มมีหัวแล้วมั้งอันเนี้ยองคต80 บาท80มันก็จะใหญ่กว่าเมื่อวานนะจ๊ะ อันนี้ แววมายุรา อันนี้มีแม่และลูกลูกและแม่เอา80 บาทแววมายุรา นะคะได้100เอา80 บาท แววมายุรา80นี่80 บาทแววมายุรา ต่อไป อันนี้ซับพนม ใบมันเรื่องดึงออกเลย100 บาทซับพนมนี่100 บาท และต้นสุดท้าย หัวใจมังกร หัวใจมังกรนี่100 บาทหัวใจมังกร เดี๋ยวเขียนก่อน หัวใจ มังกร100 บาท เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆเนาะ มาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้นะจ๊ะ ใครคนไหนสนใจบอนซี่ป้าอ้อยก็สามารถโทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้ตลอดเวลาเลยป้าอ้อย รับ ตลอดเวลา24 ชั่วโมง ไม่รับตอนนอนหลับ <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ขอบคุณกัลยาที่น่ารักกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า